ดวงชะตา วันที่ 8 พฤศจิกายน 2568 คำทำนายสำหรับผู้ที่เกิดวันจันทร์ ภาพรวม วันนี้เป็นวันที่สภาพจิตใจของท่านจะอ่อนไหวเป็นพิเศษ พลังของวันโลกาวินาศจะส่งผลกระทบต่ออารมณ์ความรู้สึกโดยตรง ทำให้ท่านอาจรู้สึกน้อยใจ เศร้า หรือวิตกกังวลได้ง่ายกว่าปกติ ขอให้มีสติรู้เท่าทันอารมณ์ของตนเอง และหลีกเลี่ยงการอยู่ในสภาพแวดล้อมที่วุ่นวาย หรือกดดัน การงาน การประสานงานอาจติดขัดหรือเกิดความเข้าใจผิดได้ง่าย ควรใช้การสื่อสารที่เป็นลายลักษณ์อักษรเพื่อป้องกันความผิดพลาด การทำงานที่ต้องใช้อารมณ์และความคิดสร้างสรรค์ อาจไม่ราบรื่นนัก ควรหันไปทำงานเอกสาร หรืองานที่ต้องใช้ความละเอียดรอบคอบแทน การเงิน ระวังการใช้จ่ายตามอารมณ์ หรือการซื้อของเพื่อบำบัดความเครียด ซึ่งอาจทำให้การเงินติดขัดในภายหลัง ควรเก็บเงินไว้กับตัว และหลีกเลี่ยงการทำธุรกรรมทางการเงินออนไลน์ ที่มีจำนวนเงินสูงๆ ความรัก คนโสดอาจรู้สึกเหงาและโหยหาความรักเป็นพิเศษ แต่คนที่เข้ามาในช่วงนี้ อาจยังไม่ใช่คนที่เหมาะสม ควรอดทนรอเวลาที่ดียิ่งกว่า คนมีคู่ เป็นวันที่ต้องการการดูแลเอาใจใส่จากคนรักอย่างมาก หากไม่ได้รับอย่างที่คาดหวัง อาจเกิดอาการน้อยใจได้ง่าย ควรสื่อสารความรู้สึกของตนเองออกไปอย่างตรงไปตรงมา แต่นุ่มนวล สุขภาพ ระวังโรคที่เกี่ยวกับระบบย่อยอาหาร กระเพาะอาหาร และอาการนอนไม่หลับ จิตใจที่อ่อนไหว อาจส่งผลให้ร่างกายอ่อนเพลียตามไปด้วย ควรรับประทานอาหารที่ย่อยง่าย และหางานอดิเรกที่ช่วยผ่อนคลายจิตใจ อุปสรรคและสิ่งที่ควรระมัดระวังเพิ่มเติม อุปสรรคคือความผันผวนทางอารมณ์ของตัวท่านเอง ซึ่งอาจทำให้มองปัญหาใหญ่เกินความเป็นจริง ระวังการตีความคำพูดหรือการกระทำของผู้อื่นในแง่ลบ คำแนะนำแนวทางการปรับแก้ไข การงาน ตรวจสอบงานทุกชิ้นอย่างละเอียดก่อนส่ง และพยายามทำงานคนเดียวอย่างสงบเพื่อลดการกระทบกระทั่ง การเงิน ทำบัญชีรายรับรายจ่ายเพื่อควบคุมการใช้เงิน และหลีกเลี่ยงการเดินห้างสรรพสินค้าหรือช้อปปิ้งออนไลน์ ความรัก บอกความต้องการของตนเองให้คนรักทราบ และในขณะเดียวกันก็ควรให้กำลังใจและดูแลคนรักด้วยเช่นกัน